เอ้าเริ่มกดแล้วตัวนี้
เริ่มกดที่บันอ่า อ่าคือนี่ เจ้าของสวนเพิ่นเนาะครับ เจ้าของสวนที่เพิ่นอยู่อยู่นี่ประมาณน่ะ <laughs> อะไรเนาะ
เอออะไร
เจ้าของสวน
อืม
เผาถ่านพร้อมปลูกผัก
ที่ ที่ทานม้วนหนึ่งอันบ่ได้เอาม้วนเก่านี่นี่ม้วนใหม่นี่ไม่บกนี่
นี่ครับ ไม้บก
เออ
ครับ มีแต่ไม้บกล้วนๆนะครับเผาถ่าน
อืม สอบหนึ่งสองร้อยไม่บก แต่ว่าขันมันทาน
สอบละเออสอบละสองร้อยนะครับทานนะครับไม้บก เจ้าของ เจ้าของทีนะครับของที ที่อะไรนี่ปลูกข้าวโพด ปลูกยังไง
ปลูกหญ้า
ปลูกหญ้า
ปลูกผักปลูกพริกนี่ละ
ปลูกหญ้าปลูกผัก
เออ
บักพริกเออ
อยู่ทางพุ่นก็มีบัก ต้องปุยไฟก็มีตัวปุยไฟสองต้น
ฮะ นี่ยังบักปุ๋ยไฟ
เอาบักต้องแล้วเนาะไว้อยาก
โอ้ ย
เอา
ต้องที่
นั่นเห็นว่าคุณ ฮอดยามมันน้อยอากลากมันต้องหอมันได้แต่ละปีละบ่หน่อยเด่น
ต้องนะครับ บักบักต้องครับ
พัน
พันปุ๋ยไฟ
พันปุยไฟหวาน
เออ หวานนิ่ม
เออหวานนิ่มดี
เออนิ่มดี
ขายง่ายม้วนนี่
แต่ว่ามันมันต้นใหญ่แล้วมันติมันติ
หยัง
มีเนื้อบ่
โอ้ยแหงเนี่ยหลาย
บ่
กระต้นใหญ่จังที่ต้นมีเนี่ย
เออจักแล้ว
อันนี้มันของก็อันใหญ่ได้นี่ตะกี้มันก็ต้นต่ำแม่นบ่
มีแต่หมดสองต้นเนาะ
เออ
เออ ต้องนะครับ
บักต้องก็มีบักม่วงก็มีบักเมาก็มี
ต้องพันปุ๋ยไฟบักม่วง บักเมา
เออบักเมาบักเข่ง
ครับ ส่วน เข่ง
เออ
อ่าพี่น้องรู้จักว่าบักเข่ง
ห้วยบักเข่งเพิ่นคงสิจักเนาะบักเข่งต่ำก็ได้
บักเข่ง <laughs> ภาษาภาษาไทยเอิ้นหยังบักเข่ง
เออ จักแล้วเนาะเอื้อนหยังล่ะบักเข่ง
แต่ว่าคนภาคอีสานนะครับบักเข่ง
เออ อืม
บักเข่งนี่ครับ
แต่ว่าบักเข่งตัวนี้หวานดีเด้
บักเข่งหวานนะครับ
ฮอดบานกะว่าบ่อยากมันสุกก็เอาหน่วยดิบมันไปขาย
เออ
หน่วยดิบไปต้มขายบานขายดี
ครับ
บักเข่ง
บักเข่งบักเข่งคือว่าต้มขาย
อืมต้มหน่วยดิบมันละขายฮะ
เท่านั้นบ่ ไม่ใช่ต้มอย่างเดียวบ่
ต้มบานนี้บ่ต้มก็เอาไปขายให้เขาเจ้าตำนะ
ขาย อ๋ออ๋อ ตำนะครับตำมะเข่งครับพี่น้องก็กินว่าตำมะเข่ง
เออ ตำบักเข่ง อืม
เออมะเข่ง มะเข่งหวานนะครับ
อืม ไปอันไปตำมันก็แซ่บตัวใส่บักขี้คืนใส่นี่เข้าไป
ตำวิธีตำใส่บะเขือคืน
อืม ใส่บักขี้คืนใส่บักกัน
ใช่ยังอีก
กับบักนาวบักใดเนาะแก้สมมันน่ะ
ปูปูทิพย์ใจบ่
ได้คือกันขนาดมี
บ่
ปูดิบก็ใส่ได้คือกัน
ครับ ตำมะเข่งนะครับใส่ปูดิบอ่าใส่บะเขือคืน
อืม เออบักนาว
แซ่บครับแซ่บหลายครับ
โอ้ยแซ่บเนาะ
เออ คนสมัยอ๋อฮะ
อัน เขาเจ้าไปตำขายขายดีตัวบักเข่งเออขายดีเขาเจ้าซื้อไป
ขายดีบ่ แม่นครับ ตำบักเข่งครับขายดีครับ
อืม
อ่า อ่าสมัยซุมื้อนี่เพิ่นบ่เพิ่นบ่เคยตำครับซุมื้อนี่
โอ้ตำคือเก่าเด้
บ่ มาตำคือเก่าบ่
ตำแล้วเนาะอยู่ตลาดก็เอาตำขายต่อ
ตำขายเนาะ
เออนานี่มันบ่มีหน่วยดอกพุ่นจักหน่อยนี่มันเริ่มเป็นดอกแล้ว
ครับ คือว่าสวนเพิ่นนี่ปลูกบักเข่งบักเข่งหวาน
อืม เข่งหวานนั่นล่ะ
ปกติบักแข้งนี่มันสิมันสิอย่างมันสิฝาดเนาะ
อืม
มันสิรส
เอาหน่วยดิบมันฝาดแหละแต่ว่าหน่วยสุกมันเป็นลางต้นเดี๋ยวลางต้นก็หวานลางต้นก็บ่หวาน
มันฝาด เออ
นี่
แต่ว่าพันธุ์นี่เป็นพันธุ์หวานนะครับ
พัน
บักแข้ง
พันหวานหน่วยใหญ่พร้อม
หวาน
หน่วยใหญ่หน่วยยาวตัว
ครับ ในในที่ประมาณหาไรนี่มีบักแข้ง
อืม
บักต้องต้องพันธุ์ปุยไฟ
อืมบักมี่ก็มี
ม่วงบักมี่
อืม อันบักอันอันนี้หยังก็บักอัน
บ้านนี่ ฮะ มันยังอีก
อันหน่วยแบบคือบักอันอัน ฟางนี่บักอันเขาเอิ้นหยังก็
บักกัน
อันมะยม
จักแล้ว
อันบักอิหยังบักอันมะยมซีดหรือบักอิหยังเขาเอิ้น
เออ หวานบ่
โอ้ยหวานแล้วเนาะคือบักฟางนี่หน่วยใหญ่ในซ้ำข่อยเป็ดนี่
เออ มีคือกัน
เออนั่นแหละ
บักฝัง
อืม
หวานบ่พันนี่
หวานแล้วเนาะ นี่ไงก็บักฟางอีก
อืม
โอ้ยในท่อไข่เป็ดพุ่นละ
ครับเอ่อ ก็ว่านี่ เจ้าของสวนนะครับ ที่หาไรนี่ปลูกหลายอย่างหลายแนวเนาะ
อืม
ปลูกผัก ขายตามตลาด ไปตลาดสดตลาดเช้าซูมือ ตลาดมันย่อ
อืม
อ่า ครับ ยามมาเช้า ไปขายยามแรงก็มาเก็บ บ้านนี้ก็มีการเผาถ่าน นี่ครับ ไม่บก
อืม
ถ่านไม่บก สอบละสองร้อยนะครับ
แต่ว่าคัน
ถ่านไม่บก
ถ้าถ้าเฒ่าบ่รู้บ่นี่มันก็อยู่ประมาณแปดมื้อเอาขึ้นได้
เออครับมันนี่ว่าจะมาขุด
ทั้งขึ้นทั้งลง
ว่าจะมาขุด ขุดถ่าน ครับขุดถ่าน มาเก็บถ่านไปครับพอดีเตามันเตามันพังครับ จะน้อยก็เก็บแล้วครับจะน้อยนี่นั่งเศร้าเมื่อยกัน
อืม
เออฮะ
เอาที่ใต้ไปเบิ่งให้อีกก็ตัน
ครับ นั่งเศร้าเมื่อยกันนั่งคุยกันครับนั่งคุยกันไปเรื่อยๆซะก่อน
อืม อืม
อ่า พนักงานคนงานกันยังบ่ทันมาครับถาหมูเพราะว่าเต่ามันใหญ่
ต้องถามหมู่เนาะบ่ถามหมู่บ่ได้
เต่าใหญ่ครับเต่าใหญ่สูงสามเมตร
อืม
เตาที่ ที่เผานี่มันพังมันพังก็คือที่ลื้อที่ขุดออก เพราะว่าถ่านมันอยู่ใต้
อืม
เตาใหญ่เผาเผาแล้วนี่ ได้ประมาณแปดสิบสอบ
โอ้ยคันคันบ่พังมันก็ได้เออสอบละสองร้อยแล้ว
สอบละ สองร้อย แปดสิบสอบก็เท่าไหร่ฮะ
ห้วยก็ไล่เบิ่งติ <laughs> ห้วยพันจะได้อยู่นี่
พันก็โอ้ยหมื่น โอ้หลายหมื่นเลยเนาะ
เออ เอาตั้งแต่อันอันอันบ่บ่ตั้งแต่แปดสิบแม่นบ่
อ่า สิบ สิบสอบจ้าสิบสอบกับหมื่น
อัน อันบ่แล้วตั้งแต่อันอัน บ่อันเออสิบสอบอันพันละเนาะ
สิบสอบพันเลยเนาะ
อันเออบ่รวมอันเออ
เออ สิบสอบพันแปด
เออสิบสอบพัน
แปดสิบสอบกว่า <laughs> คิดว่าใครออกกันแปดสิบสอบพี่น้องล่องล่องคุ้นมึงไปสอบละสองร้อย
สอบละสองร้อย อ่า
เออ สิบสองแปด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 พันเลยเนาะ
อืมก็พุ่นแล้วเนาะ
ประมาณแปดพันเนาะเออ
อืม
เตา
ได้เยอะ
ครับเตานั่งนี่เผาแล้ว
แปดพัน
<coughs> เผาแล้วสำเร็จใช้สอบเรียบร้อยเราไปขายสอบละสองร้อย
เตา
อ่า
อันแต่ว่าเตาม้วนตอนเฮ็ดแต่ช่วงมันบ่ได้พังนั่นม้วนนั่น ได้สี่สิบ ห้าสอบก็ได้ได้สี่พันกว่าผลม้วนนี่ก็สี่พันห้า
อันเตาหนึ่งบ่
เอออันม้วนเตาเฮ็ดก้อนเตานี่อีก
อ๋อเตาเตา
นี่ก็เฮ็ดมองเก่านี่แหละเตามันน้อยนะเดี๋ยวนี้มันใหญ่โพด
เตาน้อย เตาน้อยเออ
มันก็เลยทั้งปั้นบางบัน
บ้าน เฮ็ด <laughs> เออเฮ็ดใหญ่หลายครับมันก็เฮ็ดสูงมันบ่มันก็มันก็หนัก
บานปั้นบางมันก็เลยพัง เออ อยากได้หลายๆก็เลยบ่ได้ซ้ำ
ก็เลยพัง ครับ กันคันมันเฮ็ดสำเร็จเผาเผาสำเร็จนี่ตกประมาณแปดสิบแปดสิบสอบ
อืม
นะครับเตานี่ พอดีมานี่มันมันพังแล้วก็เลยเดี๋ยวมาลื้อมาขุดออก แต่ว่าถ่านอยู่ใต้ ถ่านอยู่ใต้นี่ ตายอยู่ประมาณจักสอบ
นี่อย่างนั้นบ่
เออ
ก็กาบ่ถือกันแหละเพราะมันดินมัน <laughs> อันอันถมหลายนะ
เออดินถมครับ อ่าค่อย
มันต้องเอาขึ้นบางตึกกันมันจังสิฮู้ว่ามันสิได้จักสอบ
ครับ อ่า นี่นะครับ เป็นอาชีพอาชีพเสริมนะครับเผาถ่าน นี่นะครับ
แต่ว่ามองก้นลงไปนี่มองเอาดินไปใส่เนี่ยมันสูงเลิกท่วมหัวเด้นี่มองนี่
ฮะ มองมองนี่ตี
เออเอาดินไปใส่อัน ดินเอามาถมนั่นสามรถดำไปไหน
เออ
นี่มองนี่
มองนี่บ่
เออมองก้นไปใส่ตัวนั้นแหละ
โอ้
พังขัก
บ้านนี้กัน เจ้าออกแล้วเจ้ากะทิ เผาอีก
เผาอีกเนาะ
เอามันเบิดนี่สิ
เออ ไม้มันหลายได้ไหมอยู่นี่ก็มีพุ่นอยู่ให้ถึงพุ่นก็มี
เออ
สมเบิดปี
ครับสมเบิดปีเผาเบิดปีครับทานไม่ไม่เป็นไรครับ
เออ เผาเบิดปี ไม่หลาย
เออ
อันเผาไปเรื่อยๆ กะว่าเอานี่ออกแล้วเอาไม้ลงอีก
เออ ไม่ไม่ได้ไม่บกกันบ่
เออไม่บก
ครับก็ พี่น้องก็ ฝากติดตามด้วยครับนี่
อืมอืม
นี่เจ้าของสวนนะครับเผาเผาถ่านขายนะครับอ่า
ไม่พลาดแนวใดไม่บก
ไม่พลาดเทิงๆก่อนจะเอาดินใส่ล้วนนะครับอ่า
พลาดแบบใด
พลาดเทิงยังถือเอาเอาดินกบนะ
พอแล้ว
ไม่พลาดที่ทีที่ทีแล้วก็เอาดินกบ
พอ พอบ่ได้
เอา ให้ซอยอย่างไง
ฮะ
บอกมันเด้อ
เออเดี๋ยวเบิ่งกันกัน
ว่า เบิ่งก่อนเด้อ
ตามตาดานี่ท่านเพ่งเพ่งเด้
บ่
นี่มันสิเดี๋ยวทำไหนท่านแหละ เงินเบิดแล้ว
อ่าครับกำลังมาเบิ่งเอ่อ เพิ่นเอ่อขุดถ่าน ถ่านเผาเผาจักมื้อเหรอ
เอา นี่บ่
เออ
ไม่หลายมือเลยเด้แต่ว่าขันว่าพื้นขันมันนั่นอันนั้น ขันบ่รู้นี่ สี่มือ
คันคันบ่พังนี่ติ
เออขันบ่พังนี่
คันเตาบ่พังนี่ก็ประมาณสี่มื้อเนาะสี่มื้อห้ามื้อ
เออบาน บานสี่มือบานกับปิดอีกสี่มือในรอบแปดมือเอาขึ้นได้
เออประมาณแปดมื้อเอา
ทั้งแบบทั้งถุงทั้งอันนั้นนะ
เออ
ทั้งถุงทั้งก็ขึ้นแปดมือพอดี ขึ้นได้เลย ขึ้นแต่เที่ย ที่ที่ผ่าสอบ
เออ
นี่เที่ยวนี้ถ้ามันบ่รู้นี่แปดสิบ นี่
บานนี้มันรู้ลงแล้วดินนี่ที่เอาดินพยายามมันปิดควนที่
เออปิดควนแหละ
มันก็ดินหลายเนาะบัดนี้
ดินไหล
เออ อ่า พี่น้องพี่น้องมาเบิ่งเด้อบัดเนี่ยเพิ่นกำลังขุดถ่าน <laughs> ขุดถ่านขุดถ่านคือว่าเตาถ่านเพิ่นพัง เพิ่นพังปกติก็ประมาณสักสี่มื้อห้ามื้อ ก็ขุดแต่ว่านี่มันพัง เตาถ่านพัง
เรา ทานพังไปแล้ว
ก็เลยใส่เวลาจักหน่อย เออ
ดินไหล
ถ่านในเตานี่ไม่บกล้วนๆนะครับ
มิจะไม่ของแท้เลย
ของแท้มันว่า <laughs> ของแท้ของปลอมบ่มี
ของแท้เลย เออ
บ่บ่เป็นไม้รวมเนี่ยครับไม้ไม้บก
พุ่นแต่พุ่นแม่นบัดต้น
เออ ปุ่นทั้งหลังทั้งหลังผมมากองไว้ไม่แต่ไม้บกครับเออ
จ้างจ้างเขาเจ้าเอิ้น
จ้างเขาเจ้าเรื่อย
อันเลื่อยนี่ห้วยเบิดแปดพันกว่าพุ่นตัว
เอาเจ้าบ่มีเลื่อยบ่
โอ้ยเลื่อยน้อยมันสิไปได้
เอาเลื่อยเนาะใส่เลื่อยใหญ่เนาะ
นี่เลื่อยใหญ่เด้นี่
เออ
เลื่อยบ่มันเลื่อยแบบนั้นนะ เลื่อยบักใหญ่พุ่นม้วนรุ่นเพิ่นมาหาเลื่อยไม้จ้าง
แบบ เออเลื่อยจะเป็นนี่ไง
เลื่อยเคียงอะเนาะ
เคียง
เออ เลื่อยเคียงคือกันแต่มันใหญ่
ครับเพราะ เพราะว่าเตามันพังเนาะครับก็เลย ขนดินออก เออเพิ่น <laughs> เออเพราะว่าถ่านเพิ่นเผาใหม่แล้วอยู่ใต้
คนดินออกหาทานได้ยังนี่
ถ่านอยู่ใต้ดินถม มันก็เลย เป็นยากเนาะยากได้บัด
โอ้ยยาก
แต่ เมื่อเมื่อเจ้าสิแล้วว่าเนาะบัด
เดี๋ยวจังหน่อยพนักงานก็มา
ไผล่ะ
ดอง
เออคนคนเมื่อกี้นี่บ่
นะ
คนไปเมื่อกี้นี่บ่
บ่แล้วอันนี้บนสว่างตัวนี้
บ่
ดองทุกมนบ่เนี่ยมา
ว่ามันมันต้องมนติโอ้ เดี๋ยวเจ้าไปนำแต่เจ้าจะเฝ้าเล็งเมื่อย คุณคุยกับพี่น้องในวันเอา ว่าอย่างไรก็คุยไป
โอ้คุยจังไดเนาะบัดนี้
อ่ะคุยไป
คุยก็มีแต่ว่า
อยู่บ้านไหนก็แนะนำตัวได้ไหมล่ะ
เออเอาก็อยู่บ้าน ตรงสว่างนี่ล่ะแนะนำตัว
<laughs>
เฮ็ดทานเตอ เฮ็ดทานเพราะอันนี้ไป
เออ ครับอยู่บ้านโจ้งเนาะตำบลทุ่งมนนะครับ
เออมันต้องละ
โจ้งตำบลทุ่งมนครับ
เออ
คือว่าเผาถ่านเป็นอาชีพอาชีพหลัก เผาถ่าน แล้วก็ปลูกผัก
กันว่าเพื่อนกันมันอันนี้ห้วยมันได้อยู่ได้เตาละ
เตาละประมาณสักสอบเอา
นี่บ่
คันมาพังนี่
เอาบางสี่สิบห้าสอบ
นี่เต็มเลยพี่
ว่าอันนี้มันคันมันบ่พังเลยนี่แปดสิบ
ได้แปดแปดสิบสอบ
เออแปดสิบสอบแปดสิบสอบหัวหารนี่แหละ
เออ นี่นี่เตาเนี่ยครับถ้า ถ้าบ่พังนะครับได้ประมาณแปดสิบสอบไม่บกล้วนๆนะครับ เออ
ไม่บอกราคาดีเขาจองเบิดพิษถ้าคนจองไว้ปวดว่า
สอบละ
อันนี้บ่
ประมาณ
สองร้อยแล้วเนาะก็เอาเลย
ไม่บกสอบสองร้อยนะครับ
เออไม่บอก
ก็เป็นทานกา ทานกาทานดี
เขาเจ้าเอาไปปิ้งไก่นะหมดปิ้งไก่จองเบิดเลย
เออ พวกกัน พวกปิ้งไก่ พวกย่าง พวกไก่ย่าง เสือไปเอาไปย่างไก่
บาดนี้
เออ
จองเบิดแล้วบัด มีท่านให้บ่ละบัด
ฮะมันมันสิเหลือไปสิได้พอสอบป่ะล่ะ
นั่นแล้วก็จังว่า
<laughs> เออ
เดี๋ยวมันสิได้บ่
เออก็บ่เป็นหยังก็ตางวดใหม่ก็ได้
ต่างวดใหม่
เออ
นี่ คุณเห็นบ่ขนาดหนาป่านยังฟังได้เลย
อ๋อมองนี่บริเวณของเจ้าเบิดแม่นบ่นี่
แม่นเบิดแล้วเนาะ
ป้ายางเด้
โอ้ยปลาอย่างบ่แม่นนี่เดี๋ยวหัวมันเห็นบ่
บ่แม่น งวดงวดนี่บ่โอ้
เออพุดอ้อมไป
วานป้ายางของเจ้า
อ้อมข้างบ่บ่น้ำปลาอย่างพี่น้องกันนั่นละ
บ่ เออ ครับที่เพิ่นทั้งหมดประมาณสัก สามไร่บ่
สี่ไร่ห้าไร่ไปแล้วเนาะ
ประมาณสี่ไร่ห้าไร่นะครับรวมทั้งหมดเพิ่นปลูกปลูกผักปลูกข้าวโพด
ห้าไร่ เออปลูกหญ้าให้งัวพร้อม
ปลูกหญ้าครับ
เลี้ยงงัวพร้อมงัว ที่โต
เออ เลี้ยงงัว
เออเตาถ่านอีก
เออเผาถ่านขาย ปลูกผักขายข้าวโพด
เออ ขาย
เออหลายอย่างหลายแนวนะครับ เออ
งานเสริมเฮ็ดทาน
เออเป็นงานเสริมนะครับ เออ โอ้ยเศร้าไปน้ำแหนมสิเมื่อยดิ <laughs> ฮะ
เฮ็ดทานมามันก็เที่ยวนี่เด้อกี่ไร
เจ้านี่จังกมูติ
เออ
เออ นี่แหละครับเผาถ่านเผาถ่านประจำเนาะ
เทียนบ่แบบนี้เด้
เป็นงานเสริม
บาดนี้ว่าสิย้าย เสาทางนี้ นี่ที่คนส่ง นี่คนส่งเฮ็ดไหม
เออเฮ็ดเฮ็ด
มองนี่เอาติด เอาถ่านออกแล้วก็โละทิ่มเลย
เออ
ผม
มัน
ขนาดเตะก็สียังใหม่เลยเดี๋ยวนี้
นี่เตี้ย
นี่เตะก็สีปกนะ
เออถ้ามันกาเนาะ
เออ โอ้
มันดินบ่ดีเนาะเขาว่าเนาะ
มันดินดีโพดแต่มันใหญ่เกินประมาณบานถึงๆมันบ่หนาเด้
บ่ บ่
นี่นี่ถึงๆมันคานี่เห็นเด้นี่ นี่ถึงๆนี่วิทย์จากนี่ไปพี่แต่ว่าที่ต่ำบ่พี่ช่วง
เออ โอ้จะเฮ็ดสูงติ
พี่เนาะ
โอ้
พี่ ความสูงมัน
ครับอ่าความสูงของเตานะครับประมาณถ้าเกิดสองสามเมตร
นี่แหละ บานลงไปอีกนี่ท่วมหัวไปได้นี่
ลงไปอีกสามเมตร เออ
อันก้นลงอีก ประมาณนั้น
<laughs>
อันเม็ดหนึ่ง
เออ
นี่นี่จากนี้ลงไปเด้
เออจากนี้ลงไปเมตรหนึ่ง
นี่จากนี้ลงไปหาพื้นพุ่นอีกเม็ดหนึ่ง
รวมแล้วจากพื้นกับบ้านทั้งๆประมาณสักสามเมตร
เออ
สามสี่เมตร
ว่า ว่าว่าก็ดีแล้วประมาณ
อ่ะ
เออสามเมตรได้ยี่ดอก
สามเมตรเนาะจากพื้นเออจากพื้นขึ้นไป
อยู่ข้างมันเลยจากพื้นไป สามเมตร
เตาใหญ่ครับเตา
เต่าใหญ่มันใหญ่เกินประมาณบานถึงมันบาง
เออ เออ ใหญ่ใหญ่เกิดประมาณกับมันก็เลยพัง
เออนี่
อ่ะ ฮะ
พื้นนี่เบิดบ่หน่อยเด้อนี่เห็นบ่บกยาวๆนี่ได้กี่เต็มไปเบิดเด้อนี่
นี่ที นี่ที
เออพื้นไม่บก
ใช่เฉพาะเฉพาะเตานี่
เออพื้นแก่มาเออ
งวดนี่นะ
บานพื้นแก่มาเดิน ที่หารถ
ที่มารถดิ
นั่นละม้วนส่วนเฉลี่ยนี่นี่นี่
ห่วย มันจะคุ้มเจ้าบ่ล่ะ
นั่นแล้วจะว่าอันเบิดหลายเบิดเลย
<laughs>
นี่แหละอันมานี่อัน นี่แหละถึงม้วนม้วนนี่ถึงม้วนนั่นแหละ
เออ
สิบห้ารถ
ที่มารถดิ
เออสิบห้ารถ
โอ้
สิบห้ารถเต็ม
ไม่บกเจ้ามาใส่ไม่บกก็ไหล
ไม่ดองอ๋อไม่ดองทุกม้วน
โอ้มันทุมนติ
อืม เตี้ยงว่าสภาพ
อ่ะ เราเบิ่งกันล่ะ
โอ้ยบอกเลย
ครับอ่ะ คุยให้พี่น้องพี่น้องฟังเนาะครับเนาะ ว่า อันนี้อันนี้เตาถ่านมันพังเนาะครับเนาะ เตาถ่านมันพัง เตาเตาเป็นเตาใหญ่ดิ เตาเนี่ย คัน คันเผาแล้วเนี่ยมันสิตกอยู่ประมาณสักแปดสิบจอบ
แปดสิบแล้ว
แม่นบ่
อืม
โอ้ใหญ่ที่แปดสิบจอบ
ใหญ่แล้วเนาะ
นี่ทำไมบกล้วนๆนะครับนี่ ไม่บกกองอยู่ด้านหลังนะครับ นี่คำว่าพังนะครับนี่พอดีมันพังมันบ่ อ่ามันพังมันนี่ก็เลยมามาขุด มาขุดตัวดินออกท่านอยู่ใต้ครับนี่ นี่ท่านอยู่ใต้นี่ครับ <laughs> เออเดี๋ยวเบิดเมื่อจักสิแล้วบ่แล้วนะครับ
อันบนเห็นว่าทาน แล้วเต่ามันใหญ่เนาะ
เออเตามันใหญ่ดินมันพังลงไปนะครับ อ่า นี่ นี่ก็บ้านที่มันอยู่ประมาณ หาไรเนาะ ที่ประมาณหาไรเพิ่นเผาถ่าน อาชีพเสริม
โอ้
อาชีพเสริม นี่นะครับเบิ้งเบิ้งนะครับพี่น้องเบิ้ง เตามันพัง <laughs> ถึงในกลุ่มนี่ คือว่าเตามันพังลงท่านอยู่ใต้นะครับนี่ท่านอยู่ใต้ท่านไม่บก เออเอา บาดนี้พังยกซะก่อน เออ